ถัง ถังไปข้างนอกกันเร็ว เอ้ย ถัง ถังไปข้างนอกเร็ว ไปพากูไปข้างนอกหน่อย ไปจิ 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 ไปเลย ไปเลย อุ้ย ถัง ถัง พากูไปข้างนอกหน่อย ถัง ถัง พาไปหน่อย ถัง ไป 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 ถัง พาน้องไปหน่อย ไป มันอยากออกนอก ถังบอกไม่ไปอ่ะ ขี้เกียจเฉอะแฉะสกปรก เนี่ยมันเลอะเทอะไง ฝนมันตก ถังไม่ไปหรอก สำลีไปคนเดียวเลย ไปเลย รักกัน รักกัน โอ้ย รักกัน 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 โอ้ my god กิน เออ ทอง ทองกินข้าวเปล่า กินข้าวเปล่า กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหม แม่ป้อนข้าว กินไหม กินเปล่า เมื่อวานแม่ป้อนข้าว วันนี้กินไหมลูก กินไหม กินข้าวไหม ทอง เมียว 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 <laughs> ไม่เอา ไม่เอาอันนี้ เมียว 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 เมียว
ไม่พออีกแล้ว เอาไปขายเองของน้อยเนี่ย
สันดานนี่มัน ดู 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 เดะ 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 ไม่ หมอนเที่ยว ไป ถังพามันออกไปหน่อย ไป มันอยากออกไปข้างนอก ไป